สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับเครื่อง Epson อีกแล้วนะครับผมอาการแต่ละเครื่องมาหนักๆทั้งนั้นนะครับผมตัวนี้นะครับทำหล่นนะครับผม สแกนเนอร์มันแตกนะครับมันหัก นะฮะตัวล็อกหักตัวนี้อาจจะต้องเปลี่ยนฝานะครับผมฝาสแกนเนอร์นะฮะ แล้วก็หัวพิมพ์ตันนะครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวสแกนเนอร์ตัวนี้ก่อนนะครับผม เบื้องต้นก็ไขน็อตด้านบนนะครับผม นี่ มองเห็นอยู่มั้งน็อตตัวนี้นะครับผม นี่นะครับจากนั้นนะฮะก็ เปิดแฟลชก่อน เดี๋ยวไขน็อตด้านข้างนี้นะครับผม แล้วก็ ถอดฝาครอบขึ้นก่อนนะครับผม ส่วนมากเครื่องปริ้นไม่ค่อยมีอาการอะไรมากมายหรอกครับผมส่วนมากก็หลักๆคือ หัวตันนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับมันแตกนะมันหักนี่ นะฮะ ส่วนตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูก่อนนะครับว่าหัวไหนมันมีปัญหานะครับผมนี่นะครับถอดสแกนเนอร์ออกเครื่องยังทำงานได้นะครับผมแต่ไฟสีส้มจะกระพริบโชว์นะครับช่างมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูก่อนนะครับว่า สีไหนมันมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ระหว่างเราก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดมาหน่อย พอไฟกระพริบทั้งหมดนะครับผม กรณีที่มันกระพริบแบบนี้คือเราถอดตัวสแกนเนอร์มันออกนะครับมันเลยกระพริบถามหาสแกนเนอร์นะครับแต่จะปริ้นได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งปริ้นดูก่อนนะครับว่าสีไหนไม่ออกนะครับผม เห็นไหมครับหัวพิมพ์มันขยับนะครับ เครื่องปริ้นดึงกระดาษปกตินะครับผม แต่สีที่มีปัญหานะครับ สีอื่นออกครบนะครับดำมีปัญหานะถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับปริ้นออกมาตัวหนังสือจะขาดนะครับอันนี้ผมสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมแล้วนะครับผมหนึ่งรอบนะครับไม่หายนะฮะเดี๋ยวผมจะถอด ตัวหัวพิมพ์นะครับออกมาล้างนะครับผมนะครับปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับผม จากนั้นเราขยับตลับออกมานะครับผม แต่ตอนนี้มันขยับไม่ได้เนาะเหมือนในหลายคลิปที่ผมบอกนะครับดันเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็ผลักเดือยตรงนี้นะครับผม เนี่ยเดือยตรงนี้ผลักเข้าไปนะครับผมแล้วก็ ขยับออกมานะครับผมแล้วก็ไขน็อตนะครับผม เนี่ยถอดฝาครอบน้ำหมึกออกนะฮะ ตัวนี้ก็ปลดล็อกนะครับผม เนี่ย ยกขึ้นมานะครับผมเนี่ยล็อกตรงนี้นะครับที่ผมดันเมื่อกี้นะเนี่ย ดันมันก็เด้งออกมานะครับผม เช็คดูสีในตัวตลับนะครับถ้ามีน้อยก็ใช้สลิงดูดออกนะดูดเข้ามาให้เต็มตลับนะครับผมตอนใส่กลับนะ จากนั้นนะครับผมก็จะ ถอดฝาครอบนะครับผมทิ่มเข้าไปแล้วก็บิดนะฮะจะหลุดออกมานะครับผม เนี่ยเอาตัวล็อกตลับนะครับจะมีสลักด้านข้างนะฮะทิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้มือหนึ่งประคองนะฮะ ฝั่งนี้ก็ทิ่มเข้าไปแล้วก็ประคองขึ้นมานะครับที่ผมทิ่มก็คือทิ่ม ตรงนี้นะครับทิ่มแล้วก็ดันขึ้นมาแล้วก็ทิ่มฝั่งนี้ก็ดันขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นนะครับผม แล้วก็ไขน็อตนะครับตรงหัวพิมพ์นะครับ3ตัวนะครับผม จากนั้นเอาหัวพิมพ์ออกมานะครับผมเดี๋ยวผมใช้ทิชชู่จับจะได้ไม่ลื่นนะฮะ จับตรงหัวพิมพ์ยกขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับระวังหลุดนะครับผมนี่นะสายเนี้ยระวังหลุดนะครับผมค่อยๆดันนะฮะ ค่อยดันแล้วก็ดึงออกมานะครับผม นะหัวพิมพ์นะ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับผม นี่นะเอากระดาษทิชชู่เช็ดผมจะล้างตรงหัวพิมพ์นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยานะครับผมล้างหัวพิมพ์นะครับผม นี่นะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมนี่นะ นี่ครับ เวลาล้างก็ ระวังนะครับ ระวังตัวน้ำยานะครับเข้าไปในตัวหัวพิมพ์นะถ้าเข้าไปข้างในก็เอาไดเอาอะไรเป่าให้แห้งนะครับผมเนี่ย ดูเส้นนะครับเห็นไหม เนี่ยครับเส้นนะครับมันขาดเห็นไหมครับ นี่นะครับผม เส้นออกมาไม่ 100% นะครับมันขาดนะฮะ สีดำนะแต่สีอื่นนะครับสีอื่นก็ล้างไปด้วยนะครับเพราะเราถอดหัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับผมแต่สีอื่นออก 100% เห็นไหมครับผม นะครับเราก็ล้างสีอื่นด้วยนะครับผม นี่นะครับ ออกนะครับผม ส่วนสีดำมันแห้งมากนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับอาจจะต้องแช่หัวทิ้งไว้นะครับประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะแช่หัวก็คือนะครับนี่หัวสีดำนะครับผมจะดันเสร็จอย่างเงี้ย ผมจะแช่อย่างเงี้ยครับแช่น้ำยาทิ้งไว้นะครับอย่างเงี้ยนะฮะ สัก2 ชั่วโมงนะครับผมแช่ทิ้งไว้เลยนะครับแช่ทิ้งวางไว้อย่างเงี้ยฮะ วางไว้นะครับ2 ชั่วโมงนะครับผม จากนั้นเราก็มาไล่อัดน้ำยาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ตรงนี้นะครับผมมัน นี่ครับเห็นไหมมันก็เกือบออก 100% แล้วนะครับก็แช่ทิ้งไว้นะครับผม นี่ฮะ แต่ตรงนี้นะครับผมมีเครื่องล้างหัวพิมพ์นะครับผมก็ ลดเวลาในการใช้งานนะครับผมจะใช้เครื่องล้างหัวพิมพ์ล้างนะครับผมคือเครื่องตัวนี้เนาะ นี่นะครับผมจะใส่หัวพิมพ์เข้าไปนะครับผม วางไว้นะฮะแล้วก็ เติมน้ำยาเข้าไปนะครับผม ผมจะตั้งนะครับผมเวลานะครับเอา30เวลา2นาทีนะครับก็นาทีหนึ่ง เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ หม้อล้างหัวพิมพ์สามารถสั่งได้นะครับผมใบหนึ่งก็1,000นะครับผมตัวนี้นะ นี่ก็รอนะครับประมาณ1 นาทีนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาอัดน้ำยาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ใช้เครื่องล้างแล้วนะครับผมเราก็ต้องมาอัดหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็จะใส่น้ำยานะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอัดน้ำยาลงหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับผม มาดูกันว่าหัวจะดีขึ้นไหมนะครับเห็นไหมครับคราวนี้หัวออก 100% เลยเห็นไหมครับ เพราะว่าเครื่องเขย่านะครับมันจะมีความร้อนอยู่นะครับผมมันจะทำให้มันละลายนะครับสิ่งสกปรกที่อยู่ในหัวพิมพ์นะครับผม เห็นไหมฮะ คราวนี้ล้างออกง่ายนะครับผมร้านก็จะมีเครื่องล้างแบบนี้นะครับผมแต่ก็จะต้องมีน้ำยาที่ดีด้วยนะครับผม ไม่งั้นถ้าล้างน้ำยาไม่ดีหัวพิมพ์ก็จะพังนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะฮะ ผมใช้เครื่องเขย่าใช่ไหมครับผมมันมีโอกาสที่ทำให้ตัว นะครับ พวกน้ำยานะครับไหลเข้าไปในช่องพวกนี้ที่มันชื้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับใช้ไดร์เป่านะครับให้แห้งนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอามาใส่เข้าเครื่องคืนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเป่าก่อนนะครับผม นี่นะครับพอผมเป่าหัวพิมพ์ให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่หัวพิมพ์เข้าคืนนะครับผม เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อนหลายๆคนเวลาใส่หัวพิมพ์กลับนะครับต้องระวังนะ ฮะขั้นตอนนี้สำคัญนะครับถ้าใส่พลาดเนี่ยหัวพิมพ์มีโอกาสพังเลยนะครับผม บอร์ดมีโอกาสช็อตเลยนะครับผม นี่นะครับตัวสายแพรเนี่ยก็ เวลาใส่ก็ต้องอย่าให้เลอะหมึกเลอะอะไรนะครับผมเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะ อย่าลืมถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับผม พอใส่ให้ลงล็อกแล้วก็ยึดน็อตนะครับผม ตัวน็อตเนี่ยเวลายึดลงไปนะครับอย่าไปขันแน่นมากนะครับผมเดี๋ยวหัวมันจะแตกนะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะพอตึงๆมือนะครับเนี่ยพออยู่ก็พอนะครับไม่ต้องหมุนแน่นจนแรงนะครับไม่งั้นตัว ปลายตรงนี้ครับ มันจะหักพอหักปุ๊บมันจะทำให้หัวพิมพ์นะครับมันเสียนะครับผม จากนั้นนะครับผม นี่นะครับ หมึกมันไม่ค่อยมีเราก็ดูดก่อนนะครับก่อนที่จะใส่พวก ตลับเข้าไปข้างในนะครับก็ดูดหมึกให้เต็มตลับก่อนนะครับผม ดูดทุกสีนะ เพราะหมึกในตลับไม่มีมันจะทำให้ตัวหัวพิมพ์นะครับไม่ออกนะครับผม ทิ้งเข้าไปตรงๆแล้วก็ดูดได้เลยนะครับผม พอดูดหมึกเข้าในตลับเสร็จแล้วนะครับผม ตรงแท้งนะครับยกออกมานะครับมันจะมีตัว จุกปิดน้ำหมึกใช่ไหมครับผมเปิดให้มันมีอากาศเข้าได้ก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้เราดูดหมึกแล้วก็ปิดนะครับผม นะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันมีแรงดันหมึกอยู่ข้างในนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ตัวรับตลับเข้าไปนะครับ ค่อยๆทำนะครับผมไม่ยากนะฮะอย่าไปใจร้อนนะครับถ้าใจร้อนเนี่ยพังนะครับ จัดสายให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ นะครับฝาปิดนะครับผม ตัวนี้ตัวปิดฝานะครับ ก็ยึดนะฮะมันจะเข้ามุมของมันเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์เลยนะครับผมยังไม่ต่อสแกนเนอร์นะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับผม ตัวพวก L210 พวกนี้มันจะมีตัวปิดน้ำหมึกนะครับเปิดขึ้นนะครับให้จุดชี้ตัวนี้นะครับชี้ขึ้นนะครับผม ถ้าหมุนลงนะครับมันจะปิดสายน้ำหมึกไว้นะครับเห็นไหม ต้องหมุนขึ้นนะครับผมตรงนี้นะมันจะมีลูกศรเตือนไว้นะครับผม พอไฟกระพริบอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือเครื่องพร้อมใช้งานนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมนะครับโดยคลิกขวาที่ชื่อเครื่องปริ้นนะครับผม แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับผมเห็นไหม Printing Preference นะครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปตรง Maintenance ตรงนี้นะครับผมนี่นะการบำรุงรักษานี่นะครับผม คลิกนะครับจากนั้นผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับตัวนี้นะแบบ Power นะครับผม แล้วก็ next นะครับผมนี่นะ แล้วก็ next ครับผม แล้วก็ start นะครับผม จากนั้นรอนะครับผมประมาณ5นาทีนะครับเครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับผมการล้างหัวพิมพ์แบบนี้นะครับผมควรล้างแค่1ครั้งนะครับต่อวันนะครับผมไม่ควรล้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าล้างเยอะมากนะครับผมมันจะทำให้ตัวบอร์ดล็อกง่าย2นะครับมันจะเปลืองน้ำหมึกนะครับผม3นะครับมันจะทำให้หัวพิมพ์นะครับร้อนแล้วหัวพิมพ์ทะลุได้นะครับผม นะอันนี้ก็รอนะครับผมประมาณ5นาทีนะครับผม เดี๋ยวจากนั้นเราก็มา test หัวพิมพ์ไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมผ่านตัวคอมนะเดี๋ยวเรามา print test ดูนะครับผมดูไปพร้อมกันนะครับว่าหัวมันจะออกหรือเปล่านะครับจากของเดิมนะครับที่เรา print test ออกมารอบแรกเห็นไหมครับ มันขาดนะครับผมปริ้นตัวหนังสือก็จะเป็นเส้นนะครับลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองปริ้นออกมาดูก่อนนะครับผม ดูผลงานนะครับผม เห็นไหมครับผม แตกต่างกันไหมครับ นี่นะครับผม ออกมา 100% ตัวนี้ก็เส้นหล่นนิดนึงนะฮะอันนี้ไม่มีผลนะครับผมเดี๋ยวเราสั่งล้างหัวพิมพ์แบบปกติหนึ่งครั้งก็ใช้งานได้นะครับผมเห็นไหมตัวหนังสือออกมาปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะเทส ตัวหนังสือให้ดูนะครับผม เราไม่ใส่สแกนเนอร์ก็ test ได้นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวหนังสือออกมาเรียบร้อยนะครับผม คุณภาพเสร็จสิ้นนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะหาสแกนเนอร์มาเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อนนะครับผม หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วนะครับผมก็ถอดปลั๊กออกนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตัวสแกนเนอร์เข้าไปนะครับผม พอใส่สแกนเนอร์เข้าไปก็เสียบปลั๊กนะครับผมแล้วก็เปิดเครื่อง test ดูก่อนนะครับค่อยใส่น็อตใส่อะไรเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ test ดูก่อนว่ามันจะมีอาการ error อะไรไหมนะครับผมถ้าสแกนเนอร์มีปัญหาหรือใส่สแกนเนอร์แล้วมันใส่ไม่ดีใส่สาย ไม่สนิทนะครับไฟแดงจะขึ้น ในลักษณะนี้นะฮะ ถ้าเป็นในลักษณะนี้เดี๋ยวผมต้องดูตัวเมนบอร์ดอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับผม นี่นะครับผมถอดสแกนเนอร์ออกมานะครับเมื่อกี้นะครับเห็นไหมผมใส่เข้าไปครับไอ้ปลายสายตรงนี้ครับผม ปลายสายแพรมันพับนะครับผม นะครับ ปลายสายแพรมันพับนะครับเมื่อกี้มันก็เลยทำให้ Scaner error นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมทำให้มันก็เนี่ยฮะอย่าให้มันพับนะครับผม ดูนะ แล้วผมจะใส่ใหม่นะครับผมคราวนี้นะ ตอนใส่เข้าไปต้องระวังนะครับเมื่อกี้ปลายสายแพรมันพับนะครับผมมันทำให้ตัว เวลาเราเสียบเข้าไปในช่องสล็อตของมันนะครับมันทำให้ error นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเราลองเปิดใหม่ดูนะครับผมว่าอาการ error เมื่อกี้จะหายไปหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับอาการ error หายเดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอกสารดูก่อนนะครับผม เพื่อ test ว่าตัวสแกนเนอร์ที่เราเปลี่ยนไปใช้ได้หรือเปล่านะครับผม นี่กระดาษมันหนาไป พอกระดาษมันหนาไปมันฟ้องว่ากระดาษติดแล้วก็กดปุ่มนี้ครับเพื่อเป็นการ reset นะครับผม เดี๋ยวเรากดถ่ายมาอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับผมเครื่องใช้ได้นะครับผมคราวนี้พอเครื่องใช้ได้เราก็จะประกอบเครื่องคืนนะครับผม นี่นะครับ เครื่องถ่ายเอกสารได้นะครับใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ใส่นะครับฝาครอบนะครับผม ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับผม เข้าล็อกก่อนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็บิดนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ ยึดน็อตนะครับผม นี่นะครับยึดน็อตด้านข้างนะครับผม จากนั้นก็ด้านบนนะครับยึดตัวฝาสแกนเนอร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปริ้นสั่งปริ้นดูนะครับผมคราวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นให้ดูนะครับผม เดี๋ยวก็จะสั่งปริ้นเป็นโหมดรูปภาพนะครับผมเดี๋ยวปริ้นรูปให้ดูนะครับผม เวลาปริ้นรูปนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกนะครับเวลาใช้งานได้เวลาสั่งปริ้นรูปนะครับเห็นไหม อันนี้ผมเลือกสีรูปนะครับผมจะปริ้นในแผ่นเดียวนะอันนี้คือกระดาษ A4 เรานะครับผม สีภาพในแผ่นเดียวนะครับผมเครื่องปริ้นผมก็จะเลือกให้มันเป็นรุ่นของผมนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวไหนL210 copy 1นะครับผมL210 copy 1นะครับกระดาษนะครับผมให้เลือกเป็นกระดาษมันนะครับผม นี่นะครับให้เลือกเป็นกระดาษมันนะครับตัวนี้นะกระดาษพรีเมียม glossy นี้นะครับผมแล้วก็ ตรงคุณภาพตรงนี้นะครับผมการพิมพ์ให้เลือกเป็น High นะครับเพราะเป็นโหมดรูปภาพนะครับผม จากนั้นก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการปริ้นออกมานะครับผม เครื่องจะปริ้นช้าลงนะครับแต่ความละเอียดจะเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่นะครับเครื่องก็จะทำการปริ้นนะครับผมสามารถเปิดเช็คได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีตัวเซ็นเซอร์นะครับผมสามารถเปิดฝาดูเวลาปริ้นได้นะครับผม นี่นะครับ เครื่องก็จะทำการปริ้นออกมาสีก็ปริ้นออกมาจะแห้งเลยนะครับ ไม่มีติดมือนะครับ เห็นไหม นะครับถ้าเราตั้งค่าโหมดรูปภาพมันจะสวยนะครับเพราะเครื่องปริ้นนะครับ ปกติเนี่ย เครื่องของเขานะครับจะตั้งค่าอยู่โหมดเทคนะครับก็คือโหมดตัวหนังสือ เวลาเพื่อนสมาชิกปริ้นนะครับผมไม่ได้ตั้งค่ามันนะครับ มันก็จะเป็นเส้นนะครับ ภาพจะไม่สวยนะครับผมแต่พอเราตั้งค่าโหมดรูปภาพนะครับ เลือกกระดาษให้เป็นกระดาษมันแล้วก็ตั้งให้เป็นคุณภาพสูงนะครับ ไม่ว่าจะปริ้นในโปรแกรมไหนนะครับ Word Excel โปรแกรมปริ้นภาพ ACDC โปรแกรมอะไรก็ช่างนะครับ เราต้องตั้งค่าโหมดรูปภาพนะครับ ไม่งั้นภาพมันจะไม่สวยนะครับผม เครื่องก็จะทำการปริ้นออกมานะครับผม เห็นไหมครับ ภาพก็จะออกมาสวยนะครับผมไม่เป็นเส้นเห็นไหมครับผม นี่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับ ถ้ามีคนดูนะครับ แสดงว่ามีคนสนใจในสิ่งที่ผมทำนะครับ เอาไว้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นเองได้นะครับ จะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ บางอย่างถ้าทำไม่ได้จริงๆค่อยยกหาช่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ